ครับ สวัสดีครับ โอ้ เตยนายเนาะหนู มา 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 เบนมา มา เดินไปหาอะไรนู่นน่ะฮะ เดินมา ยาย เดินมา ยา ยา มาไปไหนน่ะนะ ที่เคยลงตรงไหนลูกวะ ครับสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ก็คุณยาย ออกจาก ที่บ้านมาก็เดิน จะเข้าลงน้ำจะลงไปที่เขาเคยลงนะครับ ครับสวัสดีท่านผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ก็ ใครจะคิดเมตตาสงสารคุณยายทองพูนใจดี วันนี้ก็ ขอขอบพระคุณ ที่ท่านได้ติดตามมา ครับ ได้กดไลค์สับตะไคร้กดติดตามให้กับคุณยายมาเป็นอย่างมากนะครับ ก็ขอขอบพระคุณ จงมีแต่ความเมตตา คิดถึงคุณยายมาโดยตลอดนะครับ ก็เราไม่ทิ้งกันนะครับ ท่าน FC ท่านผู้ใจดี ท่านใดที่ประสงค์ที่จะช่วยเหลือ อาหารการอยู่การกินของคุณยายทองพูนนะครับ ก็รู้สึกว่าลำบาก ในการ หาอาหารให้เขากินนะครับ เมื่อเช้าก็บดหญ้าให้เขากินไปแล้ววันนี้ก็เลยออกจากบ้านมา เดิน เลาะ ริมแม่น้ำมานะครับ ไม่รู้เขาจะไปไหนนะครับเนี่ยครับ ปล่อยเขาไปก่อน นะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ก็ มีความยินดี ที่จะ ท่าน ใดที่อยากจะช่วยเหลือคุณยายก็ มาที่ช่องคุณแม่ทองพูนใจดีนะครับ ครับ ใครจะเมตตาสงสารคุณยาย ก็ ให้มาที่ เบอร์คุณตาได้นะครับ ออกคอมเมนต์มาทำคลิปนี้นะครับ เพื่อ มีความช่วยเหลือ ให้กับคุณยาย ผลกระทบ จากตกงานมาก็หลายเดือนนะครับ ก็ไม่มีจะอยู่จะกินยังไง ครับท่านที่เมตตา ท่านที่ใจบุญ จะประสงค์ที่จะช่วยเหลือก็ยินดีนะครับ นี่ครับ เป็นริมชลประทานนะครับ แดดร้อนมากแล้วครับวันนี้ครับ อากาศ ก็จะเล่นไปก่อนนะครับ ครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีแค่นี้ก่อนนะครับ ให้คุณยายไปลงน้ำนะครับ ครับ ท่านที่ใจดีใจบุญใจกุศลก็คอมเมนต์มานะครับ ที่จะช่วยเหลืออะไรก็ช่วยเหลือคะแนนก็ไม่ว่านะครับ ให้ดีใจมากนะครับ ช่วงเดือนนี้ก็ไม่มีใครช่วยเหลืออะไรนะครับ คุณยายก็อยู่ตามสภาพความลำบากอย่างนี้ตลอดไปนะครับ ต้องขอขอบคุณครับ ครับ ครับ แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ